ทำแบบนี้แล้วแบตเสื่อมจริงหรือหลอก ฉบับ 2021 ต้องรีบไปเปลี่ยนเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะระเบิดได้เวลาเราเสียบเนี้ยปุ๊บ เรื่องมือถือแบตเสื่อมเนี่ยเป็น topic ที่พูดกันมายาวนานมาก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องคู่กันกับอุปกรณ์มือถือเลย เราก็สรรหาวิธีสารพัดเลยนะ แล้วก็ฟังแบบเขาลือต่อกันมาด้วยไม่รู้ว่าอันไหนจริง หรืออันไหนเขาคิดไปเอง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ มาเริ่มกันที่การใช้งานนะคะ เล่นไปชาร์จไปไม่ยอมพักเลยปล่อยให้มือถือร้อนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้มือถือก็แทบจะเป็นทุกอย่างของเราแล้วนะ เราจะทำงานตอบแชทหรือว่า entertainment ตัวเองอย่างดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เล่นไปสิเล่นไม่หยุดเลย ใช้จนพลังงานมันจะหมดแบตมันจะหมด แล้วเป็นยังไงก็ต้องมาชาร์จไปเล่นไป ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นการทำร้ายแบตนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นไปชาร์จไปนะคะ มันเหมือนเป็นการเพิ่มปริมาณกระแสไฟฟ้าทำให้เครื่องของเราเนี่ยร้อน พอเครื่องร้อนเนี่ยแบตมันก็ทำงานหนักค่ะ เหมือนเป็นการ burn ประสิทธิภาพเนี่ยให้ไปไวกว่าปกติ แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขามีผลกระทบกับ device พวก iPhone iPad หรือว่ามือถือ Android ต่างๆ ส่วนพวกโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook นะคะ เขาจะรองรับการชาร์จไปเล่นไปอยู่แล้วค่ะ ชาร์จจากแหล่งไฟไม่เสถียรก็มีผลนะ เคยไหมคะแบบแบตจะหมดแล้วเรามาเสียบชาร์จกับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่ารถโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือรถยนต์บางรุ่นเนี่ยคือเขาไม่ได้เหมาะกับการที่เราจะมาชาร์จมือถือนะ อย่างโน้ตบุ๊กบางรุ่นเนี่ยเขาเป็นพอร์ตเก่าใช่ไหมกำลังในการจ่ายไฟเขาเนี่ยก็ไม่พอถ้าชาร์จอันไหนแล้วรู้สึกว่ามันช้านะคะ นั่นแหละค่ะเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น ทางที่ดีเนี่ยชาร์จกับไฟบ้านจะดีที่สุดค่ะ แต่ไฟบ้านเนี่ยก็อาจจะเกิดไฟดับหรือไฟกระชากได้นะ ถ้าเราอยาก save ไปอีกขั้นนึงเนี่ยก็ใช้ปลั๊ก3ตาค่ะ เพราะว่าเขาก็มีระบบตัดไฟด้วย แต่ต้องได้มาตรฐานมอก.ด้วยนะคะ ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องวิธีการเสียบชาร์จแบตค่ะ คือนี่เอาอันนี้มาเลย คือเราเนี่ยต้องเอาหัวชาร์จเนี่ยเสียบกับปลั๊กก่อนที่จะเสียบเข้ามือถือนะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าตอนเสียบแล้วมันช็อตเหมือนเวลาเราเสียบเนี้ยปุ๊บแล้วมันมีไฟแปะขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่วิ่งเข้าไปที่มือถือของเราค่ะ ต่อมานะคะคือชอบชาร์จแบตตอนแบตใกล้หมดค่ะ หลายๆคนเนี่ยต้องเคยเป็นแน่นอน พี่ๆทีมงานเคยเป็นไหมคะ คือแบตไม่แดงเนี่ยคือไม่มีแรงชาร์จค่ะนี่ดูอย่างนี้เป็นประจำเลย อันนี้เหลือแค่ 8% นะคะเราไม่ควรปล่อยให้แบตเราเนี่ยเหลือ 0% ทางที่ดีเนี่ยไม่ควรให้เหลือแค่เลขหลักเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเวลาชาร์จเนี่ยเครื่องมันจะร้อนมาก แล้วพอเครื่องร้อนเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะคะเสื่อมลงแน่นอนค่ะ ที่พูดมาเนี่ยเขาก็มีข้อมูลวิจัยมาแล้วนะคะ จากเว็บไซต์ Battery University ค่ะเรื่องของความร้อน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ อย่างที่พูดไปนะคะ คือเล่นไปชาร์จไปปล่อยให้แบตหมดแล้วค่อยชาร์จ พอเครื่องร้อนๆเนี่ยเหมือนมันเป็นการ burn ประสิทธิภาพของแบตค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรให้เขามีเวลาหายใจหายคอบ้าง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ควรทำเลยนะ คือทิ้งมือถือหรือว่าแท็บเล็ตไว้ในรถค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยแบตของเราอาจจะบวมได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแบตมือถือบวมก่อน อันนี้นะคะ ถ้าแบตบวมแบบนี้ต้องรีบไปเปลี่ยนเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะระเบิดได้หูเราเนี่ยอาจจะหายไปข้างหนึ่งนะคะ เคสมือถือก็ทำให้แบตเสื่อมได้เหมือนกันนะ พวกเคสนั้นนะ เคสมีน้ำข้างในหรือว่าพวกเคสขนๆเนี่ยทำให้เครื่องของเราเนี่ยระบายอากาศได้ไม่ดีค่ะ เครื่องก็ร้อน อย่างเว็บไซต์ของ Apple เนี่ยเรื่องการยืดอายุของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็เตือนนะว่าไม่ควรใส่เคสพวกนี้เวลาชาร์จแบตค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่างมิล่าเนี่ยขอยกตัวอย่างละกันเคยเหมือนซื้อบะหมี่มาบะหมี่น้ำแล้วถุงน้ำซุปเนี่ยคือมันร้อนมากใช่ไหมเราก็ไปวางทับมือถือไว้ คือเราไม่ได้ตั้งใจนะ กลับมาดูอีกทีนึงอ่ะคือมือถืออ่ะมันขึ้นว่า heat ค่ะ คือเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้มากเลยว่า อุณหภูมิของมือถือเนี่ยไม่ควรเกินที่ 35 องศา เขาก็จะแบบว่าใช้ไม่ได้เลยคือขึ้นว่า heat เลย คือตอนนั้นต้องรอให้มือถือหายร้อนอย่างเดียวค่ะ 2 อุปกรณ์ที่ใช้ชาร์จแบต ถ้าเกิดว่าเราใช้อะแดปเตอร์หรือสายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย อย่างเขาไม่ได้รับรองการควบคุมกระแสไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไฟช็อตไฟสถิตหรือว่าไฟกระชากเนี่ย มันจะมีผลต่อแบตเตอรี่ของเราค่ะ อย่าใช้หัวชาร์จหรือว่าสายชาร์จที่ไม่ match กับมือถือของเรา เพราะว่าถ้าหัวชาร์จเนี่ยเขาจ่ายไฟเยอะกว่าที่แบตของเราเนี่ยจะรับไหว มันก็เหมือนเป็นการไปอัดอัดอัดเข้าไปให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ อีกอย่างนะคะอะแดปเตอร์สายชาร์จหรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องมีมาตรฐานการรับจ่ายไฟเดียวกันด้วยนะ อย่างที่เขาแถมมากับ ตอนนี้เขาไม่แถมละสายชาร์จที่ได้มากับแบรนด์เนี่ยจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกำลังวัตต์เดียวกับรุ่นนั้นๆ และถ้าเราเนี่ยใช้หัวชาร์จเร็วกับสายธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้มือถือของเราเนี่ยทำงานหนักโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ และถ้าใครเนี่ยไม่ได้ใช้สายชาร์จของแบรนด์ และอยากจะไปซื้อหัวชาร์จกับสายชาร์จที่อื่นเนี่ย มิล่ามี trick วิธีเลือกสายชาร์จมาบอกค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะเลือกสายชาร์จเร็วเนี่ยต้องขับไฟได้มากกว่า 1A ค่ะ หรือว่าจะดูหลังกล่องก็ได้นะ แต่ถ้าใครดูไม่เป็นเนี่ยก็ถามพี่คนขายก็ได้ค่ะ หรือถ้าเป็นหัวชาร์จนะเขาก็จะมีบอกอยู่นะตรงเนี้ย อย่างอันนี้เนี่ยเขาจะเป็น 12 วัตต์ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะใช้มือถือที่รองรับ Micro USB อยู่เนี่ย มิล่าก็ไม่แนะนำให้ใช้พวก fast charge นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขายังไม่ได้รองรับค่ะ ต้องเลือกหัวชาร์จที่มีกำลังไฟมากกว่า หรือว่าเท่ากับสายชาร์จของเรานะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องมีสัญลักษณ์หรือว่า Certify ด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำนะให้ไปดูพวกรีวิวก่อนที่จะซื้อนะว่า อันนี้เนี่ยชาร์จแล้วมันร้อนเร็วไหมหรือว่าร้อนไปหรือเปล่า 3. เทคโนโลยีของมือถือ มีคนเนี่ยสงสัยและถามกันเยอะมากเลยว่า Fast Charge เนี่ยทำให้แบตเสื่อมจริงไหมมิล่าก็ไปหาคำตอบมาแล้วค่ะ เขาทำให้เสื่อมจริงๆนะ เคยมีคนไปตอบทวิตค่ะว่า Fast Charge เนี่ยเขามีกำลังวัตต์ที่เยอะทำให้แบตเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น ถ้าหัวชาร์จกำลังไฟ 40 วัตต์จากระบบ Fast Charge เนี่ยเขาจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยลดลงเหลือ 70% ค่ะ แต่ถ้าเป็นหัวชาร์จ 15 วัตต์ระบบปกติเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยอยู่ที่ 90% ค่ะ และถ้ารุ่นไหนนะคะเขาไม่ได้รองรับระบบ Fast Charge เนี่ยขอแนะนำไว้เลยนะคะว่าชาร์จแบบปกติเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ ถ้าเราเนี่ยชาร์จแบตไว้เต็มบ่อยๆนะคะ แล้วมือถือของเราเนี่ยไม่มีระบบตัดไฟ หรือว่าไม่มี AI ควบคุมการชาร์จเนี่ยส่งผลให้แบตเสื่อมแน่นอน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆ รุ่นเนี่ยเขาก็มี AI ควบคุมการชาร์จแล้วนะ อย่าง iOS Android เนี่ยเขาก็มี Smart Charge ค่ะ สมมติชาร์จไปแล้วมือถือร้อนเนี่ยเขาก็จะตัดไฟ รอให้มือถือเย็นก่อนแล้วค่อยชาร์จใหม่ค่ะแล้วสายชาร์จเร็วนะคะอย่าง Lightning แล้วก็ Type C เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการสื่อสารข้อมูลระหว่างอะแดปเตอร์กับมือถือค่ะทำให้รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยควรที่จะหยุดรับไฟ และถ้าใครเนี่ยไม่มีระบบ Smart Charge นะคะมิล่าก็มีวิธีถนอมแบตเบื้องต้นค่ะ คือเราเล่นไปเนี่ย 20% เนี่ยก็ควรชาร์จได้แล้วนะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ยคือชาร์จตั้งแต่ 30% ไปเลย แล้วก็ไม่ควรชาร์จให้เกิน 85% นะคะ วิธีนี้เนี่ยจะถนอมแบตของเราให้ได้ระยะยาวค่ะ ที่ให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมือถือของเราเนี่ยเป็นแบตลิเธียมไอออนค่ะ เขาจะทำงานดีที่สุดในช่วงของ 30% ถึง 50% แต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากมานั่งดูเปอร์เซ็นต์แบตนะคะมิล่าก็มีวิธีง่ายๆค่ะ คือไม่ชาร์จข้ามคืนค่ะ ชาร์จให้มันแบบเต็มก่อนนอน จะได้ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วที่มิล่าพูดมาทั้งหมดนะ ถ้าใครทำบ้างไปข้อ 2 ข้อ และเริ่มกังวลอยากจะเช็คแบตเตอรี่ของเราเนี่ย เดี๋ยวมิล่าจะมาบอกวิธีค่ะ วิธีของ iOS นะคะ เราก็ไปที่ตั้งค่าไปที่แบตเตอรี่ แล้วก็ดูตรง battery health ของเราค่ะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างของ Android นะคะ เราก็โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มอย่าง AQ Battery หรือว่า Battery Life แต่ถ้าใครมีแอปอื่นๆอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แต่ก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ คือสังเกตจากมือถือของเราเนี่ยแหละว่าชาร์จแบตเต็มเร็วกว่าปกติหรือเปล่า หรือว่าเครื่องช้าเครื่องดับกระทันหันค่ะ หรือว่าอย่างอันนี้นะคะ ก็แบตบวมค่ะ ต้องรีบไปเปลี่ยนนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะไหนๆก็ซื้อมาแล้วอยากใช้งานให้มันเต็มที่เนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะใช้ไปเลย แบตเสื่อมก็แค่เปลี่ยนใหม่เพราะปกติเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทุกๆ 2-3 ปีอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากให้ใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยนะคะ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่มิล่าพูดมาเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่มิล่าหามาได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีมากกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกมิล่าหน่อยนะเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะได้อ่านคอมเมนต์และได้ความรู้เพิ่มเติมไปค่ะ และถ้าใครนะคะ คนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็แชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูนะคะ จะได้ระวังมากขึ้นค่ะ หวังว่ามือถือของเพื่อนๆเนี่ยจะได้อยู่ไปอีกนานๆนะคะวันนี้มิล่าต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย